ครูบาวงเมตตาสอนวิธีทำบุญ ทำบุญเพียงเล็กน้อย กลับได้อานิสงส์มาก ทำบุญเพียงเล็กน้อย กลับได้อานิสงส์มาก ครูบาวงเมตตาสอนวิธีทำบุญ แม้เพียงสองสลึง แผ่นดินยังถึงกับสะเทือน เรื่องที่จะเล่านี้เป็นเมตตาธรรมจากครูบาวง หรือครูบาชัยวงศา พระอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่งของแผ่นดินธรรม ครูบาวงหรือท่านเป็นศิษย์ของครูบาเจ้าศรีวิชัย ตนบุญผู้ยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดิน ครูบาวงท่านมีเมตตามาก โดยเฉพาะคนไทยและคนกะเหรี่ยงภาคเหนือ ตอนบนรู้จักท่านดี เรื่องที่ขอเมตตามาเล่าให้กำลังใจกันในวันนี้ ชื่อเรื่องว่า ทำบุญสองสลึง ทำให้แผ่นดินไหว ในอดีตกาลล่วงมาแล้ว สมัยองค์พระผู้มีพระภาคเจ้ายังทรงพระชนอยู่ มีพระยาเจ้าเมืองเมืองหนึ่ง มีใจศรัทธา ปรารถนาจะถวายผ้ากฐินเป็นทาน จึงเป่าประกาศไปทั่วบ้านเมือง เพื่อเชิญชวนให้ชาวเมืองได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ ข่าวทราบถึงมหาเศรษฐีสองคนผัวเมียมีเงินทองอยู่ 88 โกด เขาทั้งสองเกิดความศรัทธาปิติยินดีในกองบุญกฐินนั้น จึงตั้งใจที่จะร่วมถวายทานผ้ากฐิน ตกกลางคืนมาสองผัวเมียก็มาคิดว่า ตัวเรานี้มีข้าวของมากมาย แต่ไม่มีอันใดเลยที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตน มีแต่ใช้คนอื่นหามา มันจะเกิดอานิสงส์แก่เรามากไหมหนอ เมื่อคิดอย่างนั้น ผู้เป็นผัวจึงชวนเมียว่าพรุ่งนี้เช้า เราพากันไปเกี่ยวหญ้ามาขาย เอาเงินที่ได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงเราไปทำบุญ มันจักได้บุญมาก ผู้เป็นเมียจึงตอบตกลง พอรุ่งเช้าก็พากันถือเคียว เที่ยวเกี่ยวหญ้า กลางแดดร้อน ได้หญ้ามา3 มัด จึงเอามาสาง เอามาล้าง แล้วมอบให้คนใช้นำไปขายให้คนเลี้ยงม้า ได้เงินมา3 สลึง จึงมอบให้คนใช้สลึงหนึ่ง ผัวเอาสลึงหนึ่ง เมียได้สลึงหนึ่ง สองคนผัวเมียได้เงิน2 สลึงแล้ว จึงพากันนำเงินนั้นมาชำระล้างด้วยน้ำอบน้ำหอม ตั้งจิตอธิษฐาน ยกเงินขึ้นเหนือหัว แล้วตั้งสัจจะอธิษฐานด้วยความปิติยินดี แล้วคิดว่านี่แหละคือเงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของเรา เราจะได้บุญมาก จากนั้นสองคนผัวเมียมหาเศรษฐีจึงเดินทางไปที่บ้านของพระยาเจ้าเมือง พอไปถึงก็เดินเข้าไปในบ้าน ได้หยุดตรงที่เขาตั้งขัน รับบริจาคทานบุญกฐินไว้ เขาจึงพากันหย่อนเงินลง แก๊กแก๊ก แล้วเดินออกไป พอพระยาเจ้าเมืองเห็น จึงเดินมาดูในขัน เห็นเงินอยู่2 สลึง จึงเกิดโทสะขึ้น เป็นฟืนเป็นไฟ ว่าไอ้อีสองคนนี้มันเป็นถึงมหาเศรษฐี มีข้าวของ88 โกดมาตรณี ดูถูกดูแคลนกู กูตั้งกองบุญกฐิน เอาเงินมาร่วมนิดเดียว จึงหยิบเงินขว้างทิ้งลงพื้น กระเด็นตกลงข้างกำแพง พอถึงเวลาพระยาเจ้าเมืองและบริวารชาวบ้านชาวเมือง จึงพากันแห่ผ้ากฐินเข้าสู่อาราม เพื่อที่จะถวายพระพุทธเจ้า ครานั้นแผ่นดินไหวสั่นไปหมด บังเกิดต้นกะลาประพฤกษ์งอกขึ้น ตรงที่เงิน2 สลึงตกอยู่ พระยาเจ้าเมืองดีใจว่ากูนี่เป็นผู้มีบุญมาก ทำบุญกฐินแผ่นดินพอไหว ต้นไม้กะลาประพฤกษ์พองอก จึงวิ่งไปหมายจับหยิบเงินทอง ข้าวของที่ห้อยอยู่บนกิ่งกะลาประพฤกษ์แต่เข้าไปไม่ถึงเกิดร้อนขึ้น ในตาแทบแตก ใครก็เข้าไม่ถึง มีแต่สองคนผัวเมีย มหาเศรษฐีเท่านั้นที่เข้าไปได้ และนำต้นกะลาประพฤกษ์มาวางบนฝ่ามือได้พอดี เมื่อนั้นองค์พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่าเหตุที่แผ่นดินไหวและต้นกะลาประพฤกษ์งอกขึ้นนั้นมิใช่เพราะนาบุญของท่านพระยาเจ้าเมือง แต่เป็นเพราะอานิสงส์ของสองคนผัวเมียมหาเศรษฐีนั่นแหละ คนเราอย่าได้นับประมาท ลาสา ดูถูกดูแคลน คนที่เขาทำบุญน้อยนิด เพราะเขาอาจจะแลกด้วยชีวิต ถึงจะได้ เงินนั้นมาทำบุญ เขาอาจจะได้อานิสงส์มากกว่าเราที่มีเงินแสนเงินล้านอีกก็ได้ บุญมิได้วัดกันที่ค่าของทรัพย์สินเงินทอง แต่มันอยู่ที่กำลังใจนั่นแหละ บางทีชาวไร่ชาวนาที่ยากจน นำเงินน้อยนิดที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงของตนมาทำบุญ อาจจะได้อานิสงส์มากกว่าคนรวยๆที่หาเงินมาได้ง่ายๆเสียอีก หลายคนอยากทำบุญมาก แต่ปัญหาก็คือไม่มีเงินทำบุญนี่นะสิ จะทำอย่างไร ใครที่อยากทำบุญเหลือเกิน แต่ไม่มีเงินไม่ต้องเครียด ทำใจให้สบาย เพราะการทำบุญมีถึง10 วิธี 1. ให้ คือการทำบุญทำทาน เช่น ให้เงินขอทาน บริจาคเงินช่วยเหลือต่างๆ ทำบุญตักบาตร 2. ถือศีล การถือศีลคือรักษาศีลให้ครบศีลห้าซึ่งจะทำให้เราเป็นคนดี คิดดี พูดดี ทำดี 3. ปฏิบัติภาวนา ก็คือการฝึกอบรมจิตใจให้สงบผ่องใส ทำให้จิตใจดี มีเมตตากรุณา 4. ทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตน ให้เกียรติผู้อื่นเสมอ 5. มีจิตอาสา ขวนขวายช่วยเหลือรับใช้ผู้อื่น เช่น การเป็นอาสาสมัคร 6. แบ่งปันความดีที่เราทำไว้ดีแล้วให้ผู้อื่น ให้ผู้อื่นได้อนุโมทนาบุญด้วย 7. ยินดีกับการทำความดีของผู้อื่น คืออนุโมทนาบุญของผู้อื่น 8. หมั่นฟังธรรม หรือศึกษาหาความรู้พระธรรมคำสอนต่างๆ 9. แบ่งปันพระธรรมคำสอนให้ผู้อื่นได้รับรู้ 10. ทำความเห็นให้ตรงถูกต้องตามความเป็นจริง คือสัมมาทิฏฐิ10 จะสังเกตได้ว่าการทำบุญทั้ง10วิธีนี้มีเพียงข้อแรกที่ต้องใช้เงินในการทำบุญ นอกนั้นใช้กายและใจล้วนๆ ฉะนั้นไม่มีเงินก็ทำบุญได้ เพราะเพียงแค่คิดอยากทำบุญก็ได้บุญแล้ว ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ น้อมกราบครูบาอาจารย์ และขออนุโมทนาสาธุผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้เรียบเรียงข้อมูลสาระดีๆแบบนี้ มาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ